หารพูดถึงผู้บริหารเนี่ยวันนี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงเรื่องนี้นะฮะมีทั้งเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศพลอากาศโทธนวิทย์สกุลแสงประภาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศนี่ท่านเรียกบรรดาด่านหน้าที่อ้าวไม่ได้วัคซีนเหรอเอามาคุยกันพอเอามาคุยกันเสร็จแถลงแล้วนี่ฮะแถลงเนี่ยมาพร้อมกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชพลอากาศตรีหญิงอิสรยาสุขเจริญ เอาท่านเจ้ากรมก่อนท่านเจ้ากรมบอกว่า ยังไงก็ตามรับฟังแล้วเข้าใจสัปดาห์นี้ทุกคนได้แน่ก็เป็นไปตามที่เราให้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้วันนี้ก็เลยฉีดเลย400กว่าคนเดี๋ยวพรุ่งนี้อีก300ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ที่อ้าวแล้วทำไมชื่อที่มันออกมาก่อนหน้านี้มันถึงแปลกๆทำไมมีชื่อเป็นตัวเลขบ้างชื่อซ้ำบ้างคำนำหน้าเปลี่ยนบ้างเป็นนายเป็นนางแต่ชื่อเหมือนเดิม เรื่องนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชท่านอธิบายอย่างนี้ฮะ มันเกิดจากความเร่งรีบในการดำเนินการรวบรวมรายชื่อส่งกระทรวง ชื่อเนี่ย บางส่วนไม่ได้ลงทะเบียนผ่าน Google Form ก็ส่งให้หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกับหัวหน้าหอผู้ป่วย แล้วก็ส่งต่อมาที่ HR ทำมาเป็น Excel มันเลยเกิดความซ้ำซ้อนกัน พอมันซ้ำซ้อนกันส่งมาจากหัวหน้าส่วนหนึ่งทำ Google Form ส่วนหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นข้อผิดพลาดอย่างที่เห็น
ปัญหาข้อขัดข้องตรงนี้ก็อยู่ที่เรื่องของฐานข้อมูลนะคะเพราะว่าที่ออกสื่อไปว่ามันมีข้อมูลรายชื่อที่ซ้ำซ้อน ตรวจสอบแล้วมันไม่ได้เป็น official ที่เราประกาศออกไป อันนั้นเป็นอันที่ยังไม่ได้ผ่านการดูแลดูความเรียบร้อยของข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ อาจจะเป็นเรื่องของการบริหาร Database ของโรงพยาบาล ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่ามันยังไม่เรียบร้อยแล้วออกไปได้อย่างไรโรงพยาบาลก็ขอยืนยันนะคะว่าไม่มีการฉีดวัคซีนให้ บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ไม่มีการสวมสิทธิ์นะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ใน Facebook ของโรงพยาบาลนะคะ ช่องทางของการ รวบรวมรายชื่อนะคะเบื้องต้นเนี่ยเป็น Google Form คนที่ส่งเนี่ยบางครั้งเขาไม่แน่ใจว่าส่งแล้วผ่านหรือไม่ผ่าน คือมันเกิดความไม่แน่ใจว่าใส่ Google Form แล้วเขาจะมีชื่อไหมเขามั่นใจได้ยังไงเขาไม่เห็นว่าชื่อเขาขึ้นถูกไหมฮะเพราะมันไปถึงในระบบแล้วจะมองไม่เห็นเขาก็ส่งรายชื่อผ่านหัวหน้าเขามา หัวหน้าก็มาฝากเข้ากับทีมงานของทีมวัคซีนเพิ่มเติมแล้วฝากมาหลายทางมากนะคะ มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้เรื่องของมันไม่ได้ซ้ำมันไม่ได้อยู่ติดกันแบบที่เห็นมันจะกระจายกระจายกันอยู่ในหลายจุดใน database ของเราเนี่ยประมาณ 2,800 คนนะเวลา search มันก็มีปัญหา เพราะว่าเวลา search มันไม่ได้อยู่คอลัมน์เดียวมันมีการกรองด้วยคอลัมน์ต่างๆ แล้วทำให้มีปัญหาในการที่จะ detect ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยน้องคนบางทีคนในหน่วยต่างๆเนี่ย บางทีก็อาจจะมีการลงอย่างที่ว่านะฮะลงใน Google Form ลงผิดหน่วยลงอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนเนี่ยที่มันมีความรู้ต่างๆกันในการทำงานนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์การต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อ pitfall ในส่วนนี้ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในส่วนนี้ครับเป็น human error ใช่ human error ครับในส่วนนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่แถลงออกมาก็ต้องยอมรับว่ายังมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ตามมาค่อนข้างเยอะพอสมควรโดยเฉพาะประเด็น Google Form
ค่ะ
หลายคนบอกว่าใช้ Google Form มาไม่เคย error ไม่เคยผิดพลาดเลย
อืม
ทำไมมันถึงมาเกิดผิดพลาดที่โรงพยาบาลภูมิพลได้
อืม
แต่ก็อย่างที่ ทุกท่านแถลงนะฮะวันนี้ทั้งตัวผอ.เองทั้งตัวเจ้ากรมเองคือมันมาจาก2ส่วนส่วนหนึ่ง Google Form ส่วนหนึ่งส่งชื่อให้หัวหน้าหัวหน้าส่งชื่อผ่าน Excel มามันเลยซ้ำซ้อนกัน
ค่ะ
อ้าวเอ๊ะแล้วทำไมซ้ำซ้อนกันเปลี่ยนนางเป็นนางสาวอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนนายเป็น นางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเกิดคำถามพอสมควร แต่ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบด้วยดีและของโรงพยาบาลภูมิพลทุกคนที่ออกมาเรียกร้องจะได้รับการฉีดภายในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นเหลืออีก300กว่าคน